สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ป่ายางนี้นะคะ
วันนี้เราจะมีปลาค่อนแจนานะครับ
นะคะ
เดี๋ยวมาดู
มาแอบลักขโมยของเขาด้วยค่ะเด้อ
<laughs>
อยู่ข้างทางนี่
ไป มาดู
ไป นี่นะคะ ขออนุญาตอยู่ข้างบนเด้อ บ่เอานำเด้อขี้ตมนี่ เออ แม่นความยายอีหลีเนาะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง
นี่ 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 นี่
สิได้จักตัวอยู่ปะ
ระวังมันเข้าเสื้อเบิดเด้อ พูด พูด โอ้ เต็มอยู่ในฮูนั่นแล้วนะ
ฮูใด ฮูนั่นบ่
เออ มันเห่าเมื่อกี้นี่
หัดได้ป่า
เอากระปุกก็เอาเลยเด้อ เอาไปคั่วให้อีนางกิน เอาเนี่ยทิ่มเสื้ออันนั้นไหม เอาน้ำเสื้อคู่แน่
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาอยู่ทางนี้ก่อนเด้อ มันทางนั้นมันจะ นี่ เขาบอก ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกมันค่อนแจนะ ก็เลยมาเบิ่งว่าแม่นเต็มฮูอยู่บ่ อู้ ปลาเข็งหน่อยบ่ <coughs> ว้าว นี่ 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 โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่ พอได้ป่นอยู่เด้อล่ะ เอาฟวดเสื้อแน่ <laughs> เดี๋ยวเด้อ ไปแอบหักง่ายางเขาก่อน สักง่าหนึ่ง ขอแน่เด้อ ขอแน่เด้อ แอบหักง่าไปยางเขานะคะนี่ สีเต็มอยู่ตีนเท่าพี่ อ่ะ ง่ายาง
เบิ่งมันสิได้หลายอยู่พี่น้อง
<laughs> ได้แต่ใบไม้ <laughs> แรงน้อยๆ เนี่ยเขาบอกน้ำปลาบ่อนอยู่เบาะแบะเบาะแบะเบาะแบะ อุ้ย อยู่ข้างอันนั้นก็ได้ด้วยนะ ข้างกระถางมันกระดองเอาทั้งพี่ นี่ เอาแต่ปลาค่อนเจนานี่แหละ ตอนมันบ่ค่อนก็เอาน้ำเอาข้าวหนูไปหลายอยู่ดอก
นี่ มาดูรูนี่นะ
มันจะเต็มอยู่ในรูกระปูรูนี้ โอ้โต ไปแล้วเพิ่นพุ่น เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง เพิ่นโดดหนี เพิ่นสิไปไสนั่นน่ะ นั่น เห็นบ่ อุ้ย มีอีปู
อีปูนา
น้องปายชอบอีปูนา ได้อยู่บ่ปลา น้องเพิ่นมันกระดองเฮาโถละได้ เห็นบ่
เห็นอยู่ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตนั่งนะคะ นี่ กำลังจกฮูค่ะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ ยังมีอยู่ติ เขาคือมีมาเอาเนาะ โอ้ ตัวที่สองนะคะ ระวังเสือเด้อ ตัวที่สามนะคะ ปลาดุกบ่
ขอ นี่แต่ปลาข่อ
ปลาค่อล็อก นะคะ มันยังไม่หมด หมดหรือยัง
หมดแล้ว เริ่มมาวะ
อีเพชรอีไข่ แล้วกะปูนะอยู่ตีนนะ
เริ่มมา
<coughs> สูไปเผอสู เขาลงมาเบิดเลย สูเพิ่นไปเผอ
ปลาข่อน้อย
เอาไปให้ยายบกบ่ เราจะอยู่ได้ เอาเราสิ เดี๋ยวเอาไปให้ยายเวเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยาก ก็เลยบอกลูกหลานมาเอา มาเจอแต่ปลาค่อนแจนานี่แหละ นี่นะคะ
ปลาข่อน้อย
ปลาค่อล็อกน้อยเนาะ วิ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  ไม่ได้ปลาดุกขึ้นนาเฮาเนาะ
ไม่ได้ปลาดุกเลย มีแต่ปลาข่อป๊อก
แม่นบ่
นี่ปลาอะไร
ปลาขาวมน
ปลาขาวมน
มีหูนำบ่ มันเท่าหูเดียวนั่นบ่ หูนี้เด้ซะ
มันไม่ได้ โอ้โห
จักมันดองออกมาแต่หม่องเก่าก็มีจัก เออ
เห็นบ่ เห็นบ่
คือสิบ่เห็นปาน เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ จักมันดองออกมาแต่หม่องเก่าก็มีจักพี่น้องเอ้ย <laughs> งมเอาตัวเก่าก็มีจัก งมเอาตัวเดิมก็ไม่น่า น่าจะหมดแล้วเนาะ เอานี่ไปด้วยนี่ นี่กระต่อง
กระต่อง ปลาไม่ค่อยเยอะ
มีอยู่เด้ ไปกระเดิด เปิดหีแม่นาย ปลาไม่เยอะนะคะ ปลานิดเดียวแต่ว่า เออ ยังมีหลงเหลืออยู่บ่ บ่แม่นตัวเก่าบ่ แอดขวาน
ตัวไม้นี่นะ
แม่นบ่
ปลาหยังอ่อน ปลาขอ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง นี่นะคะ หลุดมือพร้อมบ่
หมดแล้ว
แม่นบ่ เออ ถือขึ้นมาล้างฝั่งตรงข้ามนี่ได้
เรื่องน้ำอยู่บ่
เออ อยู่ได้น้ำหัวเขานะคะ นี่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ นี่นะคะ ก็ได้เยอะพอสมควร
ได้แกงหนึ่ง แกงหนึ่ง
ได้หมกหนึ่ง ได้แกงหนึ่งนะคะ เอาเสื้อแม่บัวไม้นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ